สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้หกสามนะครับ วันนี้ผมขอนอกเรื่องของต้นไม้หนึ่งวันนะครับ เพื่อจะมารีวิว เครื่องโกนหนวดไฟฟ้านะครับก็เป็นของ Xiaomi นะครับ รุ่น ENCHEN Electric ShaverBlackStone ทรี ดี นะครับ ก็ออกเสียงผิดยังไงก็ขอโทษไว้ด้วยนะครับผมซื้อมาในราคาสองร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับก็มาดูกันนะครับว่าได้มายังไงบ้างนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมแกะกล่องมาใช้ทดลองดูแล้วนะครับอันนี้เอาใส่ไปใหม่นะครับ แพ็คที่เขามาแพ็คมันจะดูดีกว่าที่ผมแพ็คคืนกลับไปนะครับ อ่าสิ่งที่ได้นะครับก็จะมี สาย ยู เอส บี นะครับก็จะเป็น Type C นะครับก็เป็นหัวใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็ ชาร์จได้กับโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆได้นะครับ แล้วก็จะมีนะครับเป็นตัว มีดโกนหนวดนะครับ และก็ ที่ให้มาอีกก็จะเป็น แปรงปัดทำความสะอาดนะครับ ตอนแรกก็ฝาครอบออกก่อนนะครับนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นฝาครอบป้องกันใบมีดป้องกัน ฝุ่นละอองต่างๆนะครับ ผมใช้ตอนแรกนะครับทีแรกที่ซื้อมาใช้นี่ แบตเขาจะมีติดมาอยู่นิดนึงนะครับผมก็จะมาใช้เลยนี่ สิ่งที่เจอก็คือว่า มันจะดึงหนวดนะครับคือ ไฟมันจะอ่อนนะครับทำให้ ไอ้รอบของการหมุนนี่ ไม่เร็วพอนะครับทำให้เวลาโกนเวลาอะไรนี่มันจะเป็นการเหมือน ดึงถอนออกไปก็ทำให้เจ็บนะครับ ผมก็เลยเอาไปเสียบชาร์จแบตนะครับ ไว้สักประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับตอนนั้นแล้วก็มาใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยครับฟังเสียงนะครับแรงขึ้นเยอะนะครับ พอมาโกนจริงๆนะครับทีนี้ ก็ใช้งานได้ดีนะครับ ไม่ค่อยถอนนะครับคือก็มีความคมด้วยนะครับ นะครับ ครับไม่ค่อยมีเรื่องว่าไปโกนแล้วมันจะเป็นเหมือนถ้าตัวไหนไม่คมหรือไม่แรงพอนะครับมันจะ ไปดึงหนวดนะครับดึงเคราทำให้เราเจ็บนะครับ แล้วรุ่นนี้ก็จะมีที่กันจรให้ด้วยนะครับนี่ครับข้างๆ พอเรากดลงไปนะครับนี่ เวลาเราเปิดนะครับนี่มันตรงนี้ก็จะทำงานนะครับแล้วก็ตกแต่งได้ครับ ก็ถ้าในราคานี้นะครับราคาที่ แค่สองร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับตอนนั้นผมได้ คูปองส่งฟรีด้วยนะครับก็เลยไม่ได้เสียค่าจัดส่งนะครับ ถ้าใครยิ่งซื้อตอนช่วงที่เขามีการลดราคานะครับเช่นพวก หกหกเจ็ดเจ็ดนะครับวันที่มีโปรโมชั่นนะครับก็ถูกไปอีกนะครับแล้วก็ใช้เหรียญเพื่อเป็นส่วนลดราคาก็ยังถูกไปอีกนะครับ หัว ใบมีดเปลี่ยนได้นะครับนี่ครับ สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับแล้วเขาก็มีขายใบมีดด้วยนะครับถ้าเราใช้ไปแล้วเครื่อง ผมว่าไม่น่าจะพังง่ายครับเท่าที่เคยใช้เครื่องโกนหนวดมานี่ทนทานมาก แล้วก็ด้วยราคาแค่นี้นะครับใช้ ปีหนึ่งนี่ก็เกินคุ้มมากเลยนะครับถ้าอยู่ได้ถึงปีนี้ ตัวนี้ก็จะมีที่นะครับเปลี่ยนใบมีดได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือแปรงนะครับที่ปัดทำความสะอาดนะครับเวลาเราโกนเสร็จนะครับ มีดโกนหนวดนะครับเวลาเรากดลงไปนะครับเนี่ย เวลาเราใช้ถ้ามันจะยุบลงไปนะครับเพื่อที่จะทำให้ หนวดของเรานี่กับใบมีดถึงกันนะครับ การชาร์จนี่ก็ ผมชาร์จประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับก็ใช้ได้หลายวันเลยนะครับ โกนได้ค่อนข้างเกลี้ยงนะครับอันนี้ ยังไงผมจะใส่ลิงก์สินค้าไว้ในคำอธิบายนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านไหน สนใจนะครับอยากซื้อที่โกนหนวดซึ่งก็มีราคาค่อนข้างจะย่อมเยานะครับแล้วก็ใช้งานได้ดีพอสมควรนะครับผมว่าคุ้มค่าเลยนะครับ นะครับฟังเสียงนะครับ แรงเลยนะครับนี่ อ่าครับก็สาธิตเท่านี้ก่อนนะครับ ท่านไหนอยากได้มีดโกนหนวดราคาถูกประหยัดและใช้งานได้ดีก็ ลองดูนะครับ Xiaomi นะครับ ENCHEN Electric ShaverBlackStone ทรี ดี นะครับชื่อก็ยาวเหลือเกินนะครับ งั้นก็ไม่ต้องจำชื่อนะครับ ไปดูในลิงก์แล้วก็กดเข้าไปนะครับก็จะพาท่านไป สินค้าตัวนี้เลยนะครับก็ไปกดเลือกซื้อเอานะครับ วันนี้ก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ